สวัสดีค่ะ พบกับรายการบ้านจิระนันท์จันทร์พาไปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จันทร์พามาเที่ยววัดหนองหลวงค่ะ เป็นโบสถ์ไม้สักทองทั้งหลังนะคะ ออกจากบ้านจิระนันท์เนี่ยเลี้ยวขวามาทางแม่จันค่ะ เลยมาจนถึงหนองหลวงนะคะ แล้วเราก็มานมัสการพระพุทธชินราช เป็นพระประธานองค์ใหญ่ในโบสถ์กันค่ะ นอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อศิลาด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ซุ้มประตูวัดหนองหลวงนะคะ ได้ยินเสียงไก่อีกแล้ว แอบหลบถ่ายอยู่ด้านในค่ะ อันนี้เป็นซุ้มประตูวัดจากด้านในค่ะ นี่เป็นบริเวณวัดนะคะ พอซ้ายมา เราก็จะเจอศาลาอเนกประสงค์ค่ะ ที่ใช้ในการทำพิธีการทำบุญต่างๆ เช่นคนมาทำบุญตักบาตร งานพระป่ากฐินอะไรแบบนี้นะคะ สวยค่ะ ที่วัดหนองหลวงมีไอ้ไข่นะคะ เพิ่งได้อัญเชิญมา ได้ยินเสียงที่วัดประกาศอยู่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าได้มีไอ้ไข่อยู่ที่วัดหนองหลวงแล้ว เชิญชวนประชาชนมาทำบุญขอพรไอ้ไข่กันค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นหอระฆังค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นไม้เก่าแบบโบราณนะคะ ด้านข้างที่เห็นอยู่แวบๆเป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ไม้สัก โบสถ์เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ มาฝังลูกนิมิตแล้วก็จำได้ว่าเป็นไม้สักทั้งหลัง เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปข้างในได้ค่ะ นี่เป็นด้านหน้าโบสถ์นะคะ ดูกันนะคะ วันนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศาโดยประมาณนะคะ อากาศดีค่ะ มีแดด เพราะเราอยู่บนที่สูง ถึงจะ ยี่สิบสาม องศาแต่ก็มีแดดนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปด้านในค่ะ เดี๋ยวกำลังเรากำลังจะขึ้นไปนมัสการกันนะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ บอกให้รู้ว่าวัดนี้ฝังลูกนิมิตแล้วนะคะ ถ้ามีแบบนี้อยู่ วัดที่นี่ถ้าฝังลูกนิมิตแล้วจะฐานขึ้นสูงแบบนี้เลยค่ะ ดูเสาไม้แต่ละต้นนะคะ เป็นไม้สัก ต้นใหญ่มากเลยค่ะ แต่ที่เนี่ยป่าสักเยอะค่ะ ป่าสักกับป่าไผ่อยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าโบสถ์เป็นไม้นะคะ ก็จะเป็นงานแกะสลัก แล้วก็ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ค่ะ งานแกะสลักนะคะ ทุกชิ้นดูประณีตมากเลยค่ะ นี่คือฝ้าเพดานตรงหน้าบันโบสถ์ค่ะ งานแกะสลักทั้งสิ้นเลยค่ะ นี่คือพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการกันค่ะ บานประตูค่ะ เป็นงานไม้แกะสลัก เป็นบานเฟี้ยมนะคะ บานพับ สวยมากเลยค่ะ งานแกะสลักไม้ของบานหน้าต่างนะคะ แต่ละบานก็ไม่เหมือนกันค่ะ มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ดูยังไงก็สวยอะ ถ้าชอบงานแกะสลักนะคะ สวยมากเลยค่ะ เสาไม้แกะสลัก สลักจนถึงคานเลยนะคะ หลังคาฝ้าเพดานก็เป็นไม้เช่นเดิมค่ะ ถ้าลองแหงนขึ้นด้านบน สวยมากเลยค่ะ หมุนให้ดูนะคะ <laughs> จะได้ดูได้ครบ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ด้านในโบสถ์นะคะ พระประธานองค์ใหญ่ก็คือพระพุทธชินราชค่ะ ก็ให้เราได้นมัสการ ไหว้พระขอพรกันไปนะคะ ดูด้านข้างอาคารโบสถ์นะคะ สวยค่ะ เป็นงานแกะสลักแบบชาวเหนือค่ะ ดูยังไงก็งาม มากันนะคะ จะได้มาชมวัดงามๆด้วยกันค่ะ ถ่ายจากใต้ร่มไม้ไปนะคะ ภาพนี้สวยจริงค่ะ ค่ะ เรามีหลักกิโลด้วย เห็นไหมคะ อุโบสถไม้สักทอง งามเหลืองอร่ามจริงค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างโบสถ์ก็ยังมีวิหารหลวงพ่อตะเคียนทองนะคะ ให้เราได้นมัสการอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ คือพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ด้านในวิหาร เจ้าพ่อตะเคียนทองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานไม้แกะสลักอะค่ะ มีผู้เฝ้าประตูด้วยค่ะ สองฝั่งค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีศาลานะคะ ให้เราหยอดเหรียญทำบุญพระประจำวันเกิดค่ะ เป็นงานไม้แกะสลักอีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูงานไม้แกะสลักแต่ละองค์นะคะ สวยค่ะ ดูจีวรที่ห่มนะคะ พริ้วเหมือนเป็นผ้าจริงๆเลยค่ะ ช่างที่นี่แกะสลักสวยมาก เริ่มจากวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ค่ะ ปางห้ามญาติ อันนี้รู้จักค่ะ วันอังคารค่ะ ปางไสยาสน์ค่ะ วันพุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์นะคะ ปางนาคปรกก็รู้กันอยู่ สุดท้ายนี่เป็นสำหรับวันพุธที่คนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนน่ะนะคะ แต่งานแกะสลักทุกชิ้นนะคะ สวยมากค่ะ ความพลิ้วของผ้านะคะ สวยจริงๆค่ะ ถ้าพูดถึงงานแกะสลักกับพระพุทธรูปหล่อนะคะ ดิฉันชอบงานแกะสลักแบบนี้มากกว่าค่ะ คือเขาจะสามารถที่จะช่างเขาสามารถที่จะทำให้เหมือนได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อะค่ะ งานหล่อบางครั้งอาจจะมีปัญหาที่พิมพ์นะคะ แต่งานแกะสลักเนี่ยตกแต่งได้เลยค่ะ แก้ไขได้ได้ง่ายกว่า ก็จะสวยงามวิจิตรกว่าค่ะ ก็ชอบอะนะคะ งานสวยต้องดูนานๆหลายๆมุมค่ะ งานแกะสลักคลาสสิกเสมอค่ะ จากนั้นนะคะในบริเวณวัดก็ยังมีเรื่องราวของธรรมะสอนใจอีกนะคะ เป็นลานค่ะ เหนื่อยก็เดินมานั่งพักได้นะคะ แล้วก็ดูธรรมะสอนใจเราไปด้วย ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องทำผิด นะคะจากโบสถ์ก็เดินขึ้นเนินมานะคะ มีทางให้เดินค่ะ จากโบสถ์ นมัสการวิหารหลวงพ่อตะเคียนทอง มาทำบุญหยอด พระประจำวันแล้วเราก็เดินขึ้นเนินมานะคะ เพื่อมากล่อมเกลาจิตใจเราตรงนี้ค่ะ ว่าทำผิดแล้วเราจะได้รับการลงโทษอย่างไรบ้างค่ะ นี่นะคะเป็นลานพักผ่อน ด้านในต่อไปน่าจะเป็นกุฏิแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นเนินเขาค่ะ ขึ้นไปก็เป็นป่าไม้ค่ะ สลับสล่างผสมกันไปนะคะ จริงๆแล้วก็ดูไม่รู้อะค่ะว่าในป่ามีต้นอะไรบ้าง ท่านผู้ชมทราบก็ดูกันนะคะ นี่ค่ะคือวิวที่มองออกไปจากด้านในวัดนะคะ ดูภูเขาข้างหน้าค่ะ